สำหรับนะครับ Sheep X Monchhichi นะครับเป็นคอลเลกชันสุดท้ายของปีอะนะครับ เราอยากให้คนที่ถือสินค้าของเราอ่ะ feel like celeb น้องพันธุ์รักแมวเนาะก็มาร่วมงานกับแบรนด์ Sheep นะครับผมนะครับ
พี่เฟรนพี่เบกกี้ที่มาร่วมสนุกกันน่ารักมาก
เนาะ
เป็น เอฟ ซี
<laughs>
คือตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่คนมาดูมีคนมาเชียร์อะไรเกินฝันหนูมากๆเลยถ่าย TikTok อยู่บ้างแล้วก็ได้มาอะไรอย่างงี้
เรียกว่าเป็นดาราท่านหนึ่งได้หรือยัง
เฮ้ยอาจจะยัง
คิด
เป็นอินฟูตัวน้อย
เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์ห้างแตก เมื่อแบรนด์ Sheep รวมพลังแฟนคลับแห่งจักรวาล จี แอล ฟรีน-เบ็คกี้ และแฟนคลับพันรักแมว ที่มาสร้างบรรยากาศสุดคึกคัก ในงาน Carry the Celebration โดยมีดาว-ณัฐภัสสรร่วมเป็นพิธีกรให้ความสนุกแบบไม่พักที่ The Mall Life Store บางกะปิ โดยภายในงานเริ่มต้นขึ้นด้วยความสนุกสนานจากดาราสาวมุกวรนิษฐ์ที่มาร้องเพลงเพื่อฉลองส่งท้ายปี พร้อมเปิดตัวคอลเลกชันพรีเซนเตอร์พันรักแมว พันธิตาบุญชวน อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังกับคอลเลกชันพิเศษ Sheep X Monchhichi The Celebration Limited Edition โดยมีนายอภิรัตน์ตรีรัตน์พิจารณ์ Founder and ซี อี โอ บริษัท Sheep Gadget จำกัด ร่วมเปิดตัวลายเคสสุดน่ารักของมอนชิชิที่สร้างสรรค์ในสไตล์ Sheep และไฮไลท์สุดพิเศษก็คือสองสาวฟรีนสโรชา และเบกกี้รีเบคก้า ที่มาร่วมทำกิจกรรมบนเวที พร้อมโชว์โมเมนต์สุดน่ารัก เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ แบบลั่นห้างเลยทีเดียว
เอ่อ Carry the Celebration นะครับเป็นคอนเซปต์ที่พวกเราตั้งขึ้นมาเนาะเพื่อเอ่อสำหรับสำหรับนะครับ
ครับ
Sheep X Monchhichi นะครับ The Limited Edition นะครับ ก็เป็นคอลเลกชันที่เราเอ่อเป็นเป็นคอลเลกชันสุดท้ายของปีอะนะครับ ที่เราพวกเราตั้งตั้งใจจะส่งท้ายปีอะนะครับ ด้วยคอนเซปต์เหมือนกับว่าเราอยากให้คนที่ถือสินค้าของเราอ่ะ feel like celeb นะครับ หรือว่าเอ่อทุกโมเมนต์ของของเราเราสามารถที่จะ celebrate ได้อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
ครับวันนี้ก็เลยได้พรีเซนเตอร์คนสวยอย่างน้องพันธุ์รักแมวมา
ใช่ใช่ครับ
เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของ Sheep เลยเป็นยังไงบ้างครับน้องพันธุ์
ใช่ใช่
ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าหนูอะใช้แบรนด์ Sheep มานานอยู่แล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยมัธยมตอนนี้
นี่ถือมาด้วย
ขึ้นมหาลัยก็ใช้ค่ะ ใช้มาตลอดแล้วรู้สึกว่าเป็นเคสที่แบบ functional แล้วนอกจากนั้นคือน่ารักทนทานมากค่ะ ก็ดีใจมาก
ครับถามฟรีนเบคครับ ได้มีการทำ mission เกี่ยวกับเรื่องการแสดงอะไรอย่างนี้กับในคอนเซ็ปต์นี้ด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
น่ารักมากค่ะ แล้วก็อบอุ่นมากๆ คือเทศกาลมันมันน่ารักอบอุ่นอยู่แล้ว แล้วพอได้ร่วมงานกับ Sheep แล้วก็ X กับ Monchhichi อีกก็ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่ทวีคูณความน่ารักแล้วก็ความ celebrate ในเทศกาลนี้มากๆ
ใช
อะไรเองล่ะครับ
่ ก็มันชิชิน่ารักอยู่แล้ว แล้วก็ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าเขาจะมีคอลเลคชันอะไรบ้าง เพราะว่าน่ารักทุกอันแล้วอย่างที่พูด
อืม
accessory แล้วก็ gadget ต่างๆอ่ะมันแบบมันเก๋มากเลยอ่ะ like มัน so cool อ่ะมันเอามาติดแล้วมันแล้วมันใช้ได้จริงอ่ะใช่
มันใช้ได้จริง
ครับ แต่เห็นว่าคอลเลคชันนี้มีความพิเศษตรงที่ฟรีนเบคมีส่วนร่วมในการออกแบบด้วย
ไม่ไม่ไม่ได้ออกแบบไม่มีไม่มี
อ๋อมีส่วนร่วมในการออกแบบตกแต่งเคสเป็นไงบ้าง
อ๋อ
อ๋อ
I am sorry นะจ๊ะ
ไม่เป็นไร ก็ก็จริงๆหนูว่าไม่ใช่แค่ฟรีน-เบ็คกี้แต่ว่าจะแบบว่าพี่ๆทุกคนก็สามารถตกแต่งอะไรแบบนี้ด้วยกันได้แบบว่ามาจับคู่สีมาจับสิ่งที่เราชอบแบบ
ใช่ จริง
griptok charm หรืออะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก
ใช่แล้วมันสามารถเปลี่ยนได้แบบ everyday ตาม
ใช
everyday look ของเรา
่ใช่ใช่ใช่
อืม
ชอบอะไรในคอลเลคชันนี้บ้างสำหรับพวกเราที่แบบเป็นเป็นแฟนตัวยงอะไรอย่างเงี้ย
มันชิชิ
มันชิช
ชอบมันชิช
อันเดียวเลยใช่ไห
ิ
ี
ม
แล้วก็แบบชอบชอบความที่มันสามารถดึงออกมาได้แบบที่ที่เปลี่ยนเป็นเค
อ๋อ
ครับ
เคสใส่ได้ด้วย แล้วก็สามารถสลับลายได้ด้วยสลับสิ่งที่ห้อยได้ด้วย griptok ก็เปลี่ยนได้น่ารักมากค่ะ
ครับก็ฝากแบรนด์ Sheep ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากน้องพันธุ์นะครับ น้องพันธุ์น้องพันธุ์รักแมวเนาะก็มาร่วมงานกับแบรนด์ Sheep นะครับผมคิดว่าเอ่อปีหน้าน่าจะมีอะไรสนุกๆให้เราทำอีกเยอะนะครับ ก็อ่าน้องจะเป็นคนที่เหมือนช่วยพวกเรานะครับ ในการที่จะ represent สินค้าที่มันดูแบบสนุกมากขึ้น สมัยก่อนเราอาจจะแบบเออผลิตของขึ้นมาเราก็ถ่ายรูปขายอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็จะมีแบบเอ่ออย่างอย่างอย่างที่เราทำมาเนาะก็จะมีแคมเปญต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ก็คิดว่าลูกค้าน่าจะสนุกไปกับเราครับแล้วแล้วพวกเราเองก็สนุกด้วยท้าทายมากครับ
ครับนิดสักนิดนึงครับลูกในฐานะพรีเซนเตอร์
ค่ะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจนะคะ
อืม
แล้วก็ติดตามพันกับคอนเทนต์ของ Sheep นะคะ ในฐานะพรีเซนเตอร์ด้วยก็แล้วก็วันนี้อยากขอบคุณทุกๆคนที่มาเลยนะคะ ขอบคุณพี่จุ๋ยที่แบบว่า
ครับครับ
ให้โอกาสค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่เฟรรี่เบกกี้
ครับ
อ่า
ที่มาร่วมสนุกกันวันนี้นะคะ น่ารักมาก
เนาะ
ครับ
เป็น เอฟ ซี
อืม <laughs> ครับขอบคุณครับ
เหมือนกัน
ครั้งแรกที่ได้แบบว่าออกงานอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่แบบว่ามีคนมาดูมีคนมาเชียร์อะไรอย่างงี้happy มากค่ะ แล้วก็ดีใจที่ทาง Sheep เลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกเลยก็แบบตกใจเพราะว่าใช้มานานเอ่อไม่คิดว่าเขาจะหาพรีเซนเตอร์แล้วก็กลายเป็นหนูหนูก็เอ้ยโอเคดีใจมากเพราะว่าเหมือนเขาหาคนที่แบบใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือใช้มาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วค่ะ
อืมอืม ได้ถามผู้บริหารไหมทำไมเขาถึงแบบไปตกหลุมตรงได้หนูตรงนี้
คือไม่ได้ไม่ได้ถามแต่ว่าเคยได้ยินพี่เขาพูดพี่เขาบอกว่าเหมือนหาคนที่แบบว่าใช้แบรนด์นี้จริงๆแล้วก็ใช้มานานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เข้าใจแบบ character ของทางแบรนด์จริงๆก็คือแบบมีความเป็นยุคใหม่ gen ใหม่แล้วก็แบบชอบที่จะ custom อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอเคเรื่องหนูก็ดีใจมากๆเลยค่ะแบบเกินเกินฝันหนูมากๆเลยที่เพราะว่าแบบถ่าย TikTok อยู่บ้าน
เออ
แล้วก็ได้มาอะไรอย่างงี้ก็คือดีใจมากๆเลย
เรียกว่าเป็นดาราท่านหนึ่งได้หรือยัง
เฮ้ยอาจจะยัง
คิดอาจจะยังนะอะไรอย่างงี้หรอ
อาจจะเอ่อเป็น influ ตัวน้อย
เออ
<laughs> เป็น influ ตัวน้อยอยู่
มีอีกไหมลูกงานพรีเซนเตอร์หรืองานให้ไปร่วมงาน
งาน ก็ก็มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ก็หวังว่าปีหน้าจะแบบว่ามีอะไรสนุกๆให้ทำอีกเยอะๆเลย คือหนูอะไม่ไม่ไม่คิดเลยว่าแบบเราจะแบบมีมีแฟนคลับเห็นแฟนคลับเป็นตัวจริงๆ เพราะว่าแบบที่ผ่านมาก็คือเล่น TikTok แล้วก็รู้สึกว่าอืมก็แบบมีผู้ติดตามเนาะแต่ไม่คิดว่าแบบพอมาเห็นตัวจริงแล้วมันแบบพลังบวกมากคือหนูอะแบบบางบางคนอะมาถามหนูว่าแบบเออมาทำงานอะเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยแต่พอมาอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันแบบฟื้นฟูพลังหนูให้หนูกลับไปเรียนมากกว่า
อ่าอ่า อ่า
เอาจริงๆไม่ค่อยลาเรียนเลยค่ะมาแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าอันเนี้ยที่มาก็คือมันเหมือนปิดวัน รับปริญญาของพี่ๆ ก็เลยมาค่ะ ใช่ คือไม่ค่อยไม่ค่อยมีช่วงเวลาที่ลาเท่าไหร่เวลาเรียนก็คือโอเคโฟกัสเรียนไปเลย แล้วก็เวลามาทำงานก็มาทำงานค่ะแต่ว่าทำงานเหมือนมาเล่น <laughs>
แล้วอย่างแบบนี้มี มี plan ไหมครับมิมชอบความเป็นสาย influ อยู่ไหมหรือพอมาออกงานแบบนี้ก็ติดใจอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆก็คือชอบชอบหมดมันแล้วแต่แบบโอกาสใช่ค่ะ
อ่าความฝันอยากเป็นดาราในบทบาทอะไรครับ
อุ๊ย
พูดได้เลย
ดาราเลยเหรอคะยังยังไม่คิดถึงเรื่องแบบการแสดงอะไรเงี้ยเพราะหนูอะคิดว่าหนูอะไม่มีความสามารถด้านการแสดงเพราะว่าคือเหมือนแบบสมมุติตอนแบบได้แบบว่าให้ไป ในโรงเรียนนะคะที่แบบว่าแสดงละครอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราจะทำท่าทำทางยังไงอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆสนใจสนใจนะคะแล้วก็มีมีแผนว่าเอออยากลองไปเรียนการแสดงดูอะไรเงี้ยเผื่อเราจะได้ลองทำอะไรอย่างงี้
อ่า ได้
คือหนูอะคิดว่าตัวเองพูดไม่เก่งก็เลยคิดว่าแบบเออเราจะแสดงไม่ได้หรือเปล่าแต่ว่า พี่ๆเห็นพี่โยได้แสด
อ่า
งก็เลยแบบว่าอุ๊ยพี่โยเก่งจังเลยแล้วพี่โยก็บอกว่าแบบอุ๊ยเราถ้าเราเรียนหรือเราแบบฝึกอ่ะมันทำได้นะอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากลองค่ะ
เพราะฉะนั้นอ้อนให้กับแฟนๆที่ติดตามผลงานเราหน่อยช่วงนี้เหมือนเป็นกล้าวมาดาราท่านหนึ่งแล้ว
อุ๊ยก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามนะคะคือดีใจมากๆที่แบบว่าเด็กคนหนึ่งสามารถได้มาอยู่จุดนี้แล้วก็ไม่ว่าพันจะไปทางไหนก็ฝากทุกคน support ด้วยนะคะ